สวัสดีครับคุณผู้ชม มาแล้วนะครับกับภาพสวยๆที่ เอฟ ซี ต่างให้ความสนใจว่าตอนนี้น้องกีต้าร์ ได้เป็นศิลปินเต็มตัวหรือยัง จากโพสต์ล่าสุดของน้องกีต้าร์ได้ระบุว่าอยู่ที่ตึก gmm grammy อโศก และใส่แคปชั่นว่าไปไปมามาห้าเดือน เพิ่งได้ถ่ายรูปหน้าตึก gmm ค่ะ แฮชแท็ก กีต้าร์นิภาพร หรือจะเป็นนิมิตหมายอันดี อย่างที่ เอฟ ซี ลุ้นมาตลอดอยากให้กีตาร์ได้เข้าแกรมมี่ แต่หากดูจากโพสต์ล่าสุดแล้ว อาจจะมีข่าวดีให้ เอฟ ซี แฟนคลับได้กรี๊ด กันในเร็วๆนี้นะครับ หรือจะได้เห็นภาพศิลปินคนใหม่ของแกรมมี่โกลด์ที่มีชื่อว่า กีตาร์นิภาพรหรือเปล่านะครับ อย่างไรก็ตามก็ขอแสดงความยินดีกับน้องกีตาร์ล่วงหน้าไว้เลยและขอให้น้องกีตาร์ได้เป็นศิลปินตามที่ตั้งใจเอาไว้ หรือถ้าหากมีข่าวใหม่ๆทางช่องของเราจะแจ้ง เอฟ ซี แฟนคลับให้ได้ทราบกันทั่วถึง ติดตามได้ภายในช่องของเรานะครับ แต่ที่แน่ๆนะครับคุณเต๋าภูสินทร์ได้คอมเมนต์เอาไว้ว่า สุดยอดเลยครับ และนี่คือข่าวล่าสุดที่ทางช่องของเรารวบรวมมาฝากคุณผู้ชมนะครับ สวัสดีครับ